จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ พี่น้อง บอลหัวมวลพี่น้อง ระหว่างผักล้อซ้อม
ตอนเรามีบ้าง
ไปเอาบ่ล่ะ
ว่ามันสอบว่า
นั่นแหละเดี๋ยวฉันยังไปเอามาให้บอฉันเห็นอยู่ แม่ก็บอกว่าซื้อแม่ฮักแม่ฮักหูแม่ฮักไหน หนูก็บอกหูหนูพอส่งหูมาปุ๊บเออหนูเห็นแล้วเดี๋ยวหนูเอาของมาให้แบบนี้
อะไรนี่ ของอะไร
ของมานา
ที่เราจะตุกสกูตเตอร์ไป
ของไผ่
ล่าสุดนั้นเหรอ อันล่าสุดที่กล่องกล่องเสื้อนเหรอ
ไม่ส่งมาแต่วันที่สิบเอ็ด
อันใหม่ อันนี้กล่องใหม่เหรอ
กล่องใหม่ส่งวันเดือนสิบเอ็ด
ล่าสุดเลย
เออ
มาได้ยังนี่
ถึงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเพราะว่าไม่เพราะว่าแม่แม่ แม่แม่ไม่ได้แชทมาบอกหนูว่าเออมีของมาส่งเออใช่
เอามาหรือยังล่ะ เอามาละไปบันนี้
ย่างแล้วหนูก็เลยสิไปเอาใหม่นี่หนูโมโหว่าของแม่นาเลย
ย่างไปเอา โอ
มันเป็นซื้อมานา
้ ไปไปเอา ไปเอามาเร็วๆเออ <laughs> บอกปั๊บไปปึ๊บโอ๊ยแต่เป็นมึงซื้อ สาวลำดวนพี่น้องเอ้ยท่านใจท่านการแฮง
ไปดี
เออ พี่น้อง เมนูว่างสาลาย กินสาลายพี่น้อง
เรื่องนี้อย่าง
อืม
ขนมมันแล้วคือว่ามาขายอีกว่ะ
ป้าเอขนมอีหยังน้องมาได้กินขนมหยัง
ที่มันเมียนหมูหยองอยู่ในอันนั้นนะวงกลมอ่ะนะขนมยังก่อไปใส่หมูหยองนะแม่
อ๋อที่มันเป็นไส้หมูหยองที่มันเป็นขนมกลมๆมันเหรอ ขนมเปี๊ยะ ไส้ไก่หยอง อร่อยเหรอ พี่ก็ยังไม่กินนะ
งานเขาอะไรอยู่เยอะ
แม่นบอ
งานเต้นมันมองอยู่
อร่อยอยู่ใช่ไหมถ้าว่ามื้อนั้นเบิดเร็วแห้งเด้ เบิดเร็วแห้งเมื่อมื้อนั้นนะ
ต้องไปตลาดแบบ ตีห้า จะมาปกติที่แปดตีสอง ของก็ยังไม่เยอะ
เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยแต่ก็สู้เนาะ ใกล้แล้วใกล้ถึงวันแล้ว แม่แม่บอกสู้ๆนะ มานะใกล้ ใกล้ออกงานแล้วสู้ๆเอาเดี๋ยวแม่ก็จะมาดู นี่พี่กาเออพี่กาเขามาคุยกับน้องในนี่ <laughs> ก็ซื้ออันใหม่สิ มาแย่งน้องจินทำไม <laughs> เออ เหรอพี่น้อง ใช่เบิ่งย้ำว่างพี่น้อง
ทุกคนมาชั้นเดียวกัน ทุกคนมาชั้นเดียวกันหมดเลย ใช่ ทุกคนมาชั้นเดียวกันหมดเลยค่ะ
เค เอฟ ซี เป็นของแม่ตุกกับแม่สงวน บอกให้แล้วนะคะแม่ เค เอฟ ซี เป็นของแม่ตุกกับแม่สงวนนะ
แม่ตู้กับแม่สงวนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ น้องอันลืมพี่น้อง
แมนครับ
ลืมมันหลายเนาะมัน
ลายลาย
มันคิดจักที่จักสิจำท่าร้องจักสิจำท่าเต้นจักสิจำดังยางมันก็เลยเป็นลืม
แมน
ขออภัยนะที่นี่นะพี่น้องเด้อจ้านี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วป๊าดไปเร็วมาเร็วค่ะ
ยังไงแก
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
อย่างมาแกเบิ่งบ่
ไม่รู้แกเบิ้งได้บ่ล่ะ
แกะเลยก็ดีนะแกะดูเลยก็ได้นะพี่น้อง มาแล้ว
เดี๋ยวแกให้
โอเคไหมอ่ะ
แกะทางลายไทยอย่าอย่าแกะทางลายอื่น
โอ้ยอยากกินอีก
แกะทางลายไทยอย่าแกะได้
เอาก็เอาไม้ตัวพี
น้องมานะไอเลี้ยงอยู่
เออ เอาไม้ตัวพี นี่กล่องอะไรส่งมาเนี่ยอะ
อะไรอ่ะ
ว้ายเสื้อมาอีกแล้ว เสื้อบักหลามาอีกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
สีไทยเด้อ
ลงกางเกงสวยจังเลยอ่ะกางเกงเหรอ
งามนะจ้า
อ่า
เอาอย่างจ้า
ชาเขียวคือตอนนี้ถ้าบ่ตอนนี้ก็คือบ่ซื้อแล้ว
ถ่าย
แม่ค้าถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปก่อนจ้า
อุ้ยเออเลิศ
อู้เสื้อใหม่สวยมากถ่ายรูปหน่อย
ใส่อยู่ มันบอกบอกกับมันอ่ะ
ก็ได้ฟังไงเนี่ย
บาด
ป๋าอาโชว์หน่อยมานะโชว์หน่อย นาโชว์ให้พี่ในลูกหนึ่งหนึ่งสอง เลิศอุ้ยเสื้อคือสวยแท้อะ
เกี่ยวอย่างน้ำเนี่ย บอนี่
เสื้อหนังบักงาม อันนี้อีกอุ้ย
สวยแหมฉันอยากได้
อยากเห็นเปิดดูหน่อยลูกเปิดดูได้ไหมมานะเปิดดูหน่อยเนาะอ่ะโชว์แน่ลูก มาอีกแล้ว โอ้ยสวย ชอบรูปนี้จังเลย นี่รูปนี้สวยมากเลย
แต่ร้องเพลงก็ได้นั่นน่ะ
นี่มาอีกแล้ว เก็บคำพอห่อใส่กระเป๋าพี่น้อง เออ นี่ใส่ให้เบิงเลย
เออ
ใส่ให้เบิงเลย
ก็นั่งรถแหม่ก็ไปนั่ง
จากใครคะ จากใครดูกล่องชื่อให้หน่อยจากแม่ไหนคะ
แม่รักค่ะ
ทั้งไหนละบัดนี้
แม่นบอ
แม่บอกแม่รักนี่เด็ก
แม่รักอีกแล้ว
จากแม่แม่รัก จากแม่รัก
ใช่
ขอบคุณแม่รักเด้อค่ะเด้อ
แม่รักเนี่ยเพิ่นก็ทักมาหาอยู่ เออจะส่งเสือมาให้
บอเพิ่นส่งมาแต่วันที่สิบเอ็ด
เมียนอยู่บ่
พอพอตั้งแต่พอตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพูด
เออ
หนูก็บ่ฮู้ว่าของไผหนูเห็นตั้งแต่แต่แหละ จนแม่อันแม่ดาวเพิ่นทักมาบอก
พี่เดมาหนักแหมพี่เดมาหนัก
อุ้ยมานะใส่แล้วดูหล่อมากเลยลูกเสื้อตัวเนี้ย จริง ๆ
เออให้สิบ
ใส่ละแม่นมาครับ
เพราะอันนี้ให้
ไปหาซื้อกางเกงอยู่ใส่นี่
กางเกงก็เป็นกางเกงหนังดำอยู่
พาหุรัตพาหุรัต
กางเกงหนังดำอีกแล้วแบบนี้เนาะ
พหุรัตน์อยู่ใส่พหุรัตน์อยู่กรุงเทพเป็นบ่
แมน
ปากน้ำเอ่อ
แม่กับว่าซึ่งซื้อกางเกงมาให้หลานน้ำเนาะ
ยังไปอันนั้นน่ะ
<laughs> ก็ไปมันครบชุด
ไปกรุงเทพไปเที่ยวกันบ่
อะไรนะ
ไปเที่ยวพหุรัตน์
อุ้ยอยากไปไปไปเรียกพี่ด้วยนะ
ไปกรุงเทพ จะ
ไปเรียกพี่ด้วย เออ
วันน่าน่าจะวันที่สองน่าจะว่างกัน
สีไทยเฮ็ดมาพิเศษ
เออถ่ายนมอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เพิ่นหัวนี่ว่ามักสีนี่
สีอัน สีใครบอก
มีตัวเดียว สองตัว
อ่ะดูหน่อยหันหน้ามาหน่อยครับ
พี่ซอน พี่ซอนเราได้ด้วยไหม
ให้น้องได้ไหม
คนมีห้าวเป็นบอ
เอาคือได้ละเดีย
เอาหรอก
บอสตัวนี้มันสวย
สวย
แต่ว่าบอสีนี่ได้บอ
ของซอกกุ้งกับมีได้ลารอบแรกน่ะม
เราอยู่เครื่องแม่นบอก จะมาให้เนี่ยี
เลือกตัวไหน
เสือไม่ซื้ออยู่
มันมีของซอกกุ้งเนี่ยได้ประมาณสีสีเหลือง
หรือว่าเอาใส่เอ็กซ์
มันมีอยู่รอบแรกนะอันนี้รอบสองเขาส่งมาให้
แอลมันก็ได้เออแบบให้ทั้งห้อง เสืออันนั้นสีเหลืองเนี่ย
เออ
เอาของฉันออกก่อนมาละ
มันมีซื้อซอกกุ้งอยู่
ฮะ
เอาของฉันออกก่อนก่อนมาละ
โอ้เอามาให้เราเลย
ฉันต้องซ่อมไห้ไว้ก่อนบอนี้
ของใครแม่ใคร
<laughs>
ต้องเขียนเอาต้อง
ฉันต้องซ่อมไห้ไปก่อนบอ
อย่าเพิ่งมีของจะให้อยู่
ฉันจะซ่อมไห้ไปก่อนได้บอพี่น้อง
<laughs>
ยิกกูแน่สูยิกกูแน่ยิกกูแน่กูไห้ก่อนแน่
กินอีกไหมสาหร่ายนะเอาอีกไหมเอาให้ อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วครับ
โอเค
หัวดีแน่นอนหัว
โอ้ยแต่พี่ชอบเสื้อหนังมากแพงนะนี่ แพงแน่ๆเลยตัวเนี้ย
บาสวาสนาบ่เคยใส่เสื้อหนังก็ได้ใส่เสื้อหนังตัวเล็กในชีวิต
เอ้ามันสวยจริงๆนะ
ได้คอนเทนต์แล้ว
เสื้อหนังตัวแรกในชีวิตเนาะ
มานะได้เสื้อหนังตัวแรกในชีวิต
โอ้ย ไม่ไม่มานะใส่เหมือนจริงๆใส่แบบคือแห้ง
มานะใส่ออกมาทำไมเป็นแบบนี้
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
บอใส่เมื่อกี้เขากับมะนาแห้งมันดูเป็นแมน
คืออะไร
smart ขึ้นมาทันที
เสื้อหนังตัวแรกในชีวิตคนนะพี่ดาว
ไรละเด้อคอนเทนต์ฉันนะ
ตัวแรกอีหลีอะ
เราบ่ได้
<laughs> ในละเด้อของฉันเอง
กะ
บอบอของฉันบ่มี
กะเฮาจุนไงครับบ่เลยบ่มีเงินซื้อ
บอ
โอ้ยบอกขนาดบ่ได้ลูก
เฮาแต่ก่อนเฮาสู่ชีวิต
เราแค่ เราไม่ได้โต
เราซื้อได้ไหมเราซื้อได้แต่ว่า
มันกว่าจะมาในจุดจุดนี้ได้เนาะ
เงินส่วน เงินส่วนนั้นเราเอาไปซื้ออย่างอื่น
บอไหนใส่คือแล้วก็พอดีเป๊ะพอเอาเพิ่นก็เรียกไอ้พอดีแถว <laughs> ใส่แบบพอดีเป๊ะเอาเสร็จแล้วแล้วให้พี่น้องเบิ่ง
อ่ะ นอนมาแม่
สวยไหมแม่ใส่เหมือนเนาะแม่หรือว่ามันใส่เหมือน
เอฟซีเพิ่นส่งมาให้แม่ ขอบคุณด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดี
พอดีกับน้องเลยเพื่อกับเออเพื่อสั่งมาส่งให้พอดีพอดี
กล้องนี้มันมาเป็นอันเห็น
ใส่ร้องเพลงเนาะ ได้อยู่ ใส่ร้องเพลงได้อยู่ ใช่
แล้วก็ต้องแต่งตัวหลายๆสไตล์
ใช่จะเป็นสไตล์อินดี้ได้เลยใช่ไหม อินดี้ได้ช่วงหลังก็ได้นะช่วงหลังร้องร้องเพลงหลังนะ
หนาคือหมอลำมาใส่อีดีวันนี้
เออ บอล่ะน้องกับอินดี้น้องกำลังวัยรุ่นกำลังกำลังวัยแตกบาว
กำลังกลับมาแล้วเทศกาลมานะร้อยชุดกำลังกลับมาแล้ว
เออ เออ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สมิเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ